เด็กๆทำอะไรกันเด็กๆ เด็กๆ หุย ทำอะไรกันวะ ถ้วยฟูทำอะไรอ่ะ ถ้วยฟู อะถ้วยฟู อุ้ย ดูตะกิมดิลูกตะกิมมันเรียบร้อยตะกิมเรียบร้อย หืม ดูน้องเล็กน้องเล็กมาแล้ว น้องเล็กติดหญิง น้องเล็กติดหญิง นี่ลมลมแรง สลิมอย่าไปทำอย่างนั้นลูก สลิม ถ้วยฟู ไอ้อ้วน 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 ไอ้อ้วนทำอะไรวะ ไอ้อ้วนทำอะไร หืม เล่นฝุ่นนะแล้วก็ไปนอนที่นอนแม่ อ่ะตะกิมไปไหน กิมไปไหน ตะกิมไปไหนลูก หืม จ๊ะเอ๋ มาเฝ้าต้นพริกเหรอ น้องเล็กทำอะไร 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 จ๊ะเอ๋ ไอ้โบ ไอ้โบ ไอ้เกินไปไหน ไอ้เกินไปไหนเรียกเกินมาดิ เกินมา เร็วๆ ไอ้โบ เกินมา รดน้ำยังรดน้ำผักยัง รดน้ำผักยัง วันนี้รดน้ำผักยัง ฮะ รดน้ำผักยัง รดยัง เกิน รดน้ำผักยังเนี่ย รดน้ำมะเขือยัง รดยัง วันนี้แม่ยังไม่เห็นเลยนะ ไป ไหม เกิน จ้าเอ๋ สลิม สลิมทำอะไรวะ สลิม ไปหาแฟนละไปหาแฟน ไปหาแฟน ไปหาแฟน หาแฟน ทำอะไรกันลูกอันน่ะ ตีน้องทำไมอ่ะ เกิน มานี่ เดี๋ยว เป่าเป่า เป่าเป่า เกินมา เกินมานี่ เกินมา เร็ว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  รดน้ำผักยัง รดน้ำมะเขือยัง ฮะ เกิน แม่ถามว่ารดน้ำมะเขือยัง มาดู ต้นมะละกอ นี่ต้นมะนาว นี่ฝรั่งฝรั่งออกลูกแล้วติดเปล่าเนี่ย ติดอยู่นี่ ติดอยู่ มะละกอ ต้น ใบยอ ทำไมมันหงิกหมดต้นใบยอ มา บรรยากาศ เขียวเขียว วันนี้ลมเย็นตอนเย็นลมเย็นนะคะบรรยากาศเขียวเขียว ปะลูกน้องแมวก็จะตามปุ๊ก ปุ๊กไปไหนเขาก็จะตาม อันนี้ก็ต้นมะละกอ ไอโบ โบ เกินมานี่ เกินมา เกินไม่ไป ไม่ไป โบโบไม่ไปครูเกิลไม่ไปได้ยินไหมอุ้ยลมแรง ลมแรงลมแรง อันนี้ก็ต้นมะม่วงมะม่วงเขียวเสวย อันนี้ก็ต้นพุดนะคะ ดอกพุดออกเยอะ ออกดอกเยอะมากเลยเต็มเลย นี่ ออกดอกเต็มเลย โห อันนี้กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบก็ออกนะเนี่ย มีฝักด้วย หึ ทำอะไรกัน น้องแมวตามปุ๊กตลอดเลย ต้นมะละกอ มะม่วง เป่าเป่า อันนี้ต้นมะละกออีก อันนี้พวงคาม จะให้ไต่ขึ้น นี่นะคะ ทำที่ไต่ไว้ให้ขึ้น พวงคาม อันนี้มะม่วง ลมเย็นมาก อันนี้หญ้าญี่ปุ่นซื้อมา น้องชายซื้อมา ไอ้เกิ้ล เล่นสะเละตุ้มเป้หมดเลย เกิ้ล เกิ้ลจัดการเล่นสะเละตุ้มเป๊ะ บรรยากาศเย็นๆกับต้นไม้ ตอนเช้ามันก็ชื่นใจ ตอนเย็นมันก็ชื่นใจนะ อืม ไปไหนกัน ไปไหนกันคะ ไปไหนกันครับ น้องเล็กอย่าทำน้องนะ หนูเป็นพี่อย่าทำน้องนะ แม่ตีเลยนะ แม่ตีตูดเลย ดื้อ ดื้ออยู่ตัวเดียวนะ ดื้อ มาลูกมา เร็ว กลับบ้านกันดีกว่า เร็วกลับบ้านเร็ว เร็ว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  เร็ว บรรยากาศ ต้นไม้ ดูฝรั่งดีกว่า ฝรั่งออกลูกกี่ โอ้ย ออกสองลูก ฝรั่งออกสองลูก นี่ เป่าเป่า ต้นไม้เขียวๆกับธรรมชาติสวยๆ ต้นมะม่วงตัดออกไอ้นี่เยอะละ นี่ ออกกิ่งเยอะเลย ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ พามาดูสวน ผลไม้สวนผัก บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ